อันนี้ไททันนะครับ
เติมดีเซลเพิร์ดสามสองหนึ่งนะครับเป็นไฟใหม่
เปลี่ยนปลายโอ้โห เหมือนเดิมนะครับ ตามสูตรเดินช้าๆเลยครับหลังจากไม่มีเดินออก
จับสุดๆ ซ่อมหัวฉีดแล้วเราก็ทำการล้าง
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อนร้านของชี BKK ตอนนี้เราอยู่ระหว่างเดินทาง ไปดูรถให้กับ ผู้ใช้รถท่านหนึ่งนะครับ เชื่อว่าท่านหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ สวัสดีครับ นายาว
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้พบกับนายาวครับ
ช่างก็
วันนี้
นายาวลูกหยีครับ
นายาวลูกหยีนะครับ ตอนนี้เรา
ใช่ใช่ใช่
กำลังออกไปดูรถให้นายาวกัน เห็นได้ว่าเห็นว่านายาวจะซื้อรถใหม่
เอาเป็นรถที่ทรงคุณค่ามากครับ
ก็เห็นว่า เพื่อความมั่นใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปช่วยดูรถให้นายาวแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้หัวฉีดติดเอาไม่ออก
อืม
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการเดินทางครับ นี่นายาวของนายาวเสื้อสวยเนี่ย
ครับผมเที่ยวสวยมากครับในช่วงนี้ก็หลังจากที่ หมดภารกิจช่วยงานบุญกับพระเอกนักบุญของเราครับบินบรรลือฤทธิ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์มูลที่ร่วมกตัญญู
เยี่ยมครับ
ก็มีโอกาสได้มาพบกับทีมงานช่างต้อนะครับ
ครับผม
ที่ถอดซ่อมเช็คหัวฉีดทุกชนิดนะครับทุกประเภทรถยนต์ในวงจร
ครับ โอ้โห
สากลโลกนะครับสามารถทำได้นะครับซึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว สากลโลกนี่มันไม่ได้อยู่โลกนี้แล้วนะ
วันนี้ โลกไหนก็แล้วแต่เรามัน กลัวมันไม่ดีก็พูดไปประสานละโลกเลยดีกว่า แล้วก็ ซ่อมรถในช่วงที่มิเชลอาอูนายกรัฐมนตรีของเลบานอนนี่ได้
หึ
สั่งระงับคณะรัฐมนตรีของเขาให้อยู่ในรัฐธรรมนูญต่อไป
โอ
ในการบริหารประเทศหลังจากเกิดระเบิดขึ้นในเมืองเบรุตในใจกลางเลบานอนนะครับ
้ อันนี้พูดเป็นเป็นสุทธิชัยหยุ่นเลยนะ
ทีมงานช่างต้อเป็นวิเคราะห์ข่าวนะครับ
เออ
ท่านลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้าม
สมาคม
สมาคมชาวปากใต้เยื้องๆหน่อย
ครับ
จงอยู่วงแหวนตัดใหม่นี่เองไปบางแค บางขุนนนท์จรัญสนิทวงศ์นี้ใกล้ๆนะครับโทรหาตามเบอร์โทรที่เขาขึ้นไว้ในเพจนะฮะ
นี่
ก็จะมารับบริการ อ ถอดซ่อมหัวฉีดทุกรถทุกชนิดเลยนะครับ
โอ้
ยินดี
โอ
บริการไม่ผิดหวังและก็ราคาเป็นกันเองอย่างแน่นอนติดต่อมาได้เลยนะครับ
้ นี่ครับเดี๋ยวดูรถนายาวว่าจะถอดออกหรือเปล่านะฮะ
แน่
เดี๋ยวดูตอนกระตุกยากมากแน่นอน มาถึงรถนายาวนะครับ เป็นรถเบนซ์ตัวนี้
แบตหมดแล้ว
นี่ครับ การไม่ได้เปลี่ยนแหวนหัวฉีดนะครับ จะเป็นแบบนี้เวลาทำรถใช้รถนานๆนะครับ ควรตรวจ ตรวจเช็คระยะเปลี่ยนแหวนลองหัวฉีดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอาการนี้ไม่ยากครับ แค่หัวฉีดติดอย่างเดียว
นี่นี่หน่อยนะ
เห็นไหมฮะมีมีตรงนี้อยู่ สังเกตสูบนี้นะครับน็อตขันอยู่นะครับน็อตอยู่จม
แบบนี้เวลาทำรถใช้รถนานๆนะครับควรตรวจ
<laughs> เกี่ยวรูดไปแล้วครับ ตอนนี้นายาวกำลังหน้าตาเคร่งเครียด
ไม่เครียดครับไม่เครียดแล้วดูปากก็ได้ครับ
เอาไม่เครียดนะ ว่าไงฮะเย้ยขอดูขาด้วยครับสเต็ปขา สเต็ปนี้มีสามหมื่นนะครับ กี่ทีช่างเว้น
เอาห้าทีแล้วกัน
ห้าทีอ่ะเดี๋ยวดูครับข้อมือแข็งแกร่งหนึ่ง สอง
โอ้ย
อ่ะอุ้ยออกเว้ยออกแล้ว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 
ออกว่ะ
มันมาแล้วครับ
โอ้
มันออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหสุดยอด นี่ปกติข้อมือข้างนี้ใช้ทำอะไรครับ
ก็กินข้าวเลยพี่
อ๋อ เย้ดูครับดูครับดูครับ
เหมือนในยูทูบ
นี่ฮะโอ้โหนี่มันมีเขม่าติดแบบนี้
หัวฉีดและสกปรก
แค่นั้นเองนะครับ
ครับผม
ก็ถ้าเป็นหัวฉีดบอสก็ต้องแมนเทนแนนกันเดี๋ยวเราขัดหลุมให้ตอนนี้เราถอดออกมานะครับก็จะเป็นชิ้นเป็นส่วนแบบนี้เราต้องเอาไปเอาไปประกอบกับแท่นนะครับเห็นชิ้นนี้ไหมฮะเล็กๆแม่งมีชิ้นเล็กอยู่ข้างในอีกเม็ดกลมๆนะครับเห็นไหม
เบนซ์ เบนซ์ เบนซ์
อันนี้ครับ เข้าไปอยู่ในซอกเล็บผมสบายเลย เดี๋ยวต้องไปใช้แท่นประกอบ
ดีเซลเออเออแมนแมนมีมีอยู่บ่เดี๋ยวอ้ายเอาอันตัวอย่างไป
ดูนะครับตอนนี้เรากำลังสตาร์ทเครื่อง จากเมื่อวานนี้นะครับมีควันพุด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 อยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เครื่องเดินดีแล้วนะครับมีสั่นเล็กน้อยเพราะว่าหัวฉีดยังไม่ได้ซ่อมเดี๋ยวเราจะทำการซ่อมหัวฉีดต่อตอนนี้ให้เขาซื้อขายกันก่อน สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับน้ายาวลูกหยีนะครับ ตอนนี้สตาร์ทรถติดแล้วนะเป็นไงบ้าง
ครับ อ๋อพอใจครับเพราะว่าแม่หัวฉีดมันก็
พอใจแล้วฮะ ดับดับเครื่อง
มันก็จะมีขัดขัดอยู่บ้างแต่ว่าก็ใช้ได้ใช่ไหมช่างต่อ
ใช้ได้ครับใช้ได้แต่ว่ายังไม่ได้ซ่อมไงเพราะรอให้น้าซื้อรถก่อน
ใช้ได้ อืม ครับผม
อันนี้
ได้ครับได้ครับ
ทำทำให้ผู้ขายด้วย
ให้เออให้มันขับไปที่ร้านได้ให้มันทำอะไรได้ด้วย
เออ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวน้าขับแล้วเดี๋ยวไงน้าก็อธิบายผม ว่ามันเป็นยังไง
ได้ครับแล้วไปอธิบายที่ร้านเนาะ
ได้เลยครับผม
ครับผมช่างต่อนะฮะ
ครับผมมีอะไรฝาก
ชื่อบริษัทชื่ออะไรนะชื่อร้าน
แฟนคลับไหม บางกอกคอมมอนเร็วครับ
บางกอกคอมเร็วนะฮะผมเอ่อ
หัวฉีด BKK พอดีกว่า
บีเค เค ของฉีด บี เค เคถนนกาญจนาภิเษก
บางกอกคอมมอนเร็วเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนไม่รู้จัก
ครับผมเขาก็ได้เอาหอมหัวฉีดไปล้างรองแหวนอะไรเรียบร้อยแต่ก่อนมันมีไอพุดพุดพุดขึ้นมาสองสูบนะฮะ
ครับ น็อตขาด น็อตขาดแล้วเขาตาบมาแล้วตาบไม่อยู่นะครับ
น็อตขาดคา ครับรับไม่อยู่
เราก็เลยเรียกช่างมือพระการ
โอเค
นะครับก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์เบนซ์ เจ เอส เอ็ม นะครับขอบคุณท่านเจ้าของอู่ด้วยนะฮะเปิดหม้อกรองมาดูครับโอ้โหพบตอร์ปิโดและขี้ฝุ่นครับ
ข้างหลังดูข้างหลังมีใบตองมีอะไรด้วย
บานเลยฮะ โอ้โห
ประมาณแปดปีครับเขาไม่เคยดูแลเลยฮะ
แปดปีไม่เคยทำเลย
แปดปีไม่เคยดูแล
อันนี้เดี๋ยวนายาวจะเอามาบูรณา
ครับผม
มีแมงปอด้วยพี่
เปล่านะ
มีแมงปอด้วยฮะตัวหนึ่ง
โอ้โหแมงปอยังเข้าได้เลยนะ